วันนี้สถานทูตไทยเราจะได้รับเกียรตินะครับจาก ทัพนักกีฬาไทยที่มาแข่ง พาราลิมปิกเป็นการแข่งขันยิงปืนนะครับ ตอนนี้ทราบว่า อย่างน้อยเนี่ยได้สองเหรียญก็คือเหรียญเงินนะครับ อีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญทองแดง กีฬายิงปืนก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ไทย มีความสามารถมากนะครับ แล้วก็ วันนี้ สถานทูตนะครับก็จะเลี้ยงข้าวนะครับ ผมรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นักกีฬาไทย เดินทางมาที่ลาตินอเมริกาในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ยากลำบากในการเดินทางมากๆนะครับ มากัน ทั้งนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ ยี่สิบ คนนะครับ วันนี้สถานทูตของเราที่กรุงลิมาเปรู จะเลี้ยงอาหารนะครับเป็นเกียรตินะครับที่มาทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้การเดินทางยากนะครับ การเดินทางจากประเทศไทยมาที่ลิมาก็ต้องผ่านทางยุโรปส่วนใหญ่นะครับ ผ่านทางอัมสเตอร์ดัมนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ก็ เข้าใจว่าหลายประเทศนะครับก็มี เรื่องของ การฉีดวัคซีนนะครับ โดยบอกว่าถ้าใครฉีดวัคซีนก็สามารถ เข้าไป โดยอาจจะไม่ต้องตรวจโควิดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยัง require ให้มีการตรวจเป็นแบบ พี ซี อาร์ อยู่นะครับ โดย เข้าไปแล้วก็ตรวจอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ก็ สามารถเดินทางได้ นี่ก็เป็นเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้ ก็ สำหรับท่านที่อยากจะ เดินทางนะครับ เปรูก็พยายามที่จะเปิดประเทศแล้วช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่พอสมควรนะครับ ตามโรงแรมผมก็เห็นเหมือนกันว่าตอนนี้โรงแรมเนี่ย เริ่มเปิดให้บริการแล้วมีแขกแล้วนะครับ ร้านค้าก็เปิดแล้วนะครับ ร้านอาหารก็เปิดแล้วนะครับ ถนนหนทางขับรถมา คนเยอะนะครับ เหมือนกับสภาพปกติ ถึงแม้ว่าการฉีดวัคซีนจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ผมคิดว่าเนื่องจากว่า คนจำนวนมากคงมองว่า ถึงเวลาที่ต้องทำงานแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเปรู นะครับ